อุ้ยอย่าร้อน
จับหัวได้ด้วย ภายนอก Connect Wi-Fi ก็ได้
เอาพี่ อ้าวธรรมดาที่ไหน
นี่10 จานนะ
วันนี้พี่ต้องรู้จักผม
Take your social media videos to the next level. Find all the top music and sound effects you need. Monthly and affordable subscription starting at
I bring the pain like.
ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไร่รำโจ๊ะสุดๆโจ๊ะจะจะหาวกระนำทาดินเธอทำเอาใจดวงนี้สลายสายตาจ้องมองแต่นวลน้องนางเดียวน้องยิ้มได้เปรี้ยว
Make sure you put her in a decent room. The one next door's empty. The one next door's fine. Excellent, in fact.
Monday.
รสชาติออกทะเล ข้าก็มาจากเสียงสัน
สำหรับที่แกระเบิดบ้านของแฟรงค์ และนี่ สำหรับที่ระเบิดบ้านเมียเก่าฉัน และนี่สำหรับทำให้ลูกฉันตาเขียว
โอเคแล้วพี่ก็มาที่เมนู customize ทีเนี้ย แล้วก็มาเอกสารสั่งตัด ปึ๊บ มันก็จะมีขึ้นมาให้เลย มันก็ให้เราเลือกว่า
มันไม่เด็ก
ไม่ให้มนุษย์กับปีศาจร่วมรักกันอะไรเงี้ย
The reality, sorry, the reality that we come together.
I'm so torn because like I want.